สวัสดีค่ะ
ครับ
FC มาจาก
โอ้มาจากขุนหาญ
บ้านไหน
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ว่างดอก
เลย
สิ้นเดือนพุ่นติ
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ว่างดอกงานคิวงานเพิ่นหลาย
บ้านไหนคะ
FC มาจากขุนหาญ
นอกจากคุณแล้วเขากลับบ้านเจ้า
ขุนหาญ
ขุนหาญ
แม่น
บ้านบักดอง
แล้วก็บ้านบักดอง
แล้วกฐินพุ่นเลย
บ้านบักดองนะคะ FC
29 30ไปอยู่พุ่น
มาแวะซื้อเสื้อ
มา ซื้อเสื้อ กลับมาทำบุญกฐิน
<laughs> มาทำบุญกฐิน มาร่วมบุญกฐินด้วยกันนะคะ
เพิ่นให้ข่อยโอนหลังไว้ว่าป้าข่อยว่างมื้อนี้ข่อยพาจะไปเฮ็ดถึงทีเลย
นี่เนาะ
ถือก็ไปหาบ่าวโทน
เดี๋ยวหาใหม่ให้เพิ่นก่อน ใหม่อยู่หม่องใดอีกอะบัง
ไม่ FC ส่งมามีอยู่ตัว
แม่นใส่จ้า
ปลาวาน
อันนี้ฮู้จักอยู่อันนี้ซื้อประวัน คือบ่ได้ไปน้ำหนอง คือบ่เขา
เดี๋ยวนี้
คือบ่เข้ากรุงเทพน้ำเพิ่น
มันต้องเตรียมของบุญกฐิน
โอ้
เออหลายอย่างหลายทาง
ประวันต้องเตรียมของ
แม่น ไอ้หลอดที่สิเฮ็ดอันนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ
อีกเดือนเวลา
วันที่เท่าไหรวันกฐินเพิ่น
เหลือเวลาอีกเดือนเดียว
มันที่หนึ่ง
มาละไม้
ได้อยู่นั่น
ได้ได้
ใส่ได้ใส่
อืม
ใส่ได้คือกัน
ไปสบายมันรวมๆไว้
เอาข่อยเอาสีนี่ละเบอร์ M ตัวหนึง
คนเด้คนหนึ่ง
สี
โอ้ย
เด้
ม่วง
ใส่แล้วเนาะคนนี้ล่ะ
เราได้ล่ะ ของเรามีแหละที่จริงก่อยสีมาเอาสีให้มันครบแล้วล่ะบ่โทษ
ตัวคอย
แล้วอาทิตย์
กับเมียคอยใส่หมวดด้วยล่ะ
ลองเปลี่ยนน้ำมือใส่ไปเลย
โอ้
ตัวใดว่าง
ยสิเป็นยังไง
ไหนเนี่ยดูตัวนี้หน่อย
เออใส่แล้วสวมไปเลย
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็มี
กระแมวกระแมว
เป็นรุ่น limited
กระแมวพุง
เป็นรุ่น limited มีตัวเดียวในโลก
เออใส่สวมไปเลย
ทีมหลังบ้าน
ใส่ได้
เสื้อทีมหลังบ้านค่ะตัวนี้
เป็นนายแบบให้เป็นนายแบบให้เพื่อนแน่นั่น
นี่กระดุมข้อยังอีกกระหนึ่งหมด
กำลังเบิ่งว่า
อยู่บ่
บ่ใหญ่
มันต้นกระ
พอดี
ใส่แบบใดมันสิงาม
มันมักใส่แบบนั้น
เออ
บางคนมันก็มักใส่ฟิตฟิต
ผมบ่ฟิตบ่ได้ผมอึดอัด
แมนครับใส่ฟิตฟิตแล้วมันอึดอัด
เออ
พอดีอยู่
โอเคโอเค
พอดีเลย
เออ
เสื้อเพิ่นใส่ เข้าไป XL กันใส่เบอร์
อัน
L
L อัน L มันอยาก
มันสิแน่นเพิ่นได้บัดนี้
แน่นขึ้นจะน้อยนึง ของ XL
เพราะว่า
ก็เอาไอ้กระดุมลงอีกเด้เม็ดหนึ่ง
ไล่ผู้ชายหมองนี้มันจะหนา
เออมันตันข้อจุลูอยู่
โอ้ยขอแหงใส่จับคอเลย
ถอดอีกเม็ดนึงแน่เลย เออ ถอดอีกเม็ดนึงแน่เลย
ติดคอเลยเด้
มืออันกฐินสิมาบ่ล่ะคะ
มาทีล่ะ
มาบ่
มือกระถินเนี่ยมาบอนี่
ข้างงานที่ว่าที่ <laughs> มาดูกิน
เป็นแม่ค้านี่มันมาอยากอยู่ในป่า
วันที่หนึ่ง
แม่น
วันที่หนึ่งหมอลำยังหมอแรง
1 พฤศ
เออ
หมอลำเตยล่าแล้วก็สิตั้งกล้องแห่ต่อเลย
อืม
ไอ้
รถแห่
รถแห่ แห่ตั้งแต่พี่ไปเลย
แห่จากพี่ไปวัด
แล้วก็วาน
เออ
ไปนำทาง
มาเต้นเด้อ
ซอยนั่นบ่วัดหนองคูบ่หรือว่า
ไม่นี่
เอา
เข้าไป
ตรง
ถุง
นี่เขามานี่นี่
ไปเลย
ตรงไปเลย
เอาอันซอยตู้เฮาเข้าไปนั่น
บ้านจาน
โอ้
รถแห่จากบ้านไปเลย
ซอยนั่นของบ้านจาน
ตรงข้ามศรีสะเกษน่ะบ้านจาน
อันที่จริงตัวข่อยมากกับฮอดปั๊บรถได้พุ่นเลย
เต้นเหย้าล่ะ ถ้าแห่จากบ้านไปเนี่ยเต้นคักแล้วเนาะ
นี่เสี่ยวผมอยู่ในคู่น้องนี่บักลวด
อ๋อจรวด
เออนั่นล่ะเสี่ยวผมนั่นน่ะ
ผู้ใดจะรวด
นี่เฮือนคู่น้องน้องคู่ที่เฮือนเพิ่น
จรวดกะที พ่อบักอันนั่นที่มาเฮ็ดไอ้นี่
ลูกจีกัง
เอ
ใส่ของ
ญาติพ่อ
า
เจ้าเอาหรอบ่
เอกนั่นล่ะ
เอาเริ่ม
นั่น
อื
ไป
ละนั่นละหมอลวดนั่นละ
ใจเด็ดใจของ
ม
เพิ่นคนบ้าน
เจ้าของ
เออได้เลย
คนบ้านระยอก
อื
แม่นที่มาเอาเมียใหญ่เอาญาติของ
ม
นาทีลำดวน
อืม
ลูกแม่ยายแอน
อืม
ไอ้เคเมียเพิ่น
อืม ค่ะอันนี้ FC จากขุนหาญบ้านบักดอง
อันนี้บัตรเป็นแง่ได้นี่
ผมกันแต่แม่
อันนั้นเพิ่นอยู่ขุนหารแต่
ตอนนั้นบ้าน
แน่
ผู้นี้
บักดอง
บ้านตำแยในบ้าน
เป็นแฟนเพิ่น
บ่
แม่น้อยเด้เนาะ
ครับ
บ้านตำแยกับบ้านบักดอง
แม่น้อย
เออเป็นพี่น้องกันเพิ่นมาฮับ
ที่เรามาได้
ข่อยล่ะคนบ้านตำแยข่อยได้ผัวอยู่บักดอง
เพิ่นเอารถมาฮับ
บัตรเป็นแง่พายุนี่นะบ่แม่นตำแง่พุ่นเด้
อ๋อ จ้า จ้า
ตำแง่ก็ไกลกันนี่แหละ
สมัยเป็นบ่าวผมก็มานี่แหละมาเล่นมากินอยู่แถวบ้านระยอกนี่ล่ะ
นั่นน่ะตำแย ไอ้ละออบ่
แม่นจ้ะแม่นแม่นตำแย
เป็นเสี่ยวกับหมอหลวดหมอหลวดหมออะไรมา
เออ
ละอ๋อบ่
จีบเอา
นั่นล่ะ
แม่น
เมียอยู่บ้านน้องคู่นี่
แม่นจ้ะ
บักดองนี่
เฮือนบ้านคู่น้องนี่
บ้านแม่น้อย
ขุนหาญไหม
บ่โทษนะนี่ใจสองโต
บักดองเงินบักดองขุนหาร
เฮ็ดหลอด
ค่ะ
บ้านบักดองใช่ไหมบักหรือหมัก
บัก
บัก
บอไม่ใหม่
บักเลย
ใบไม้
ค่ะบอ
อ๋
<laughs> บักดองเลยดิ
ไม่ใหม่
อ
เออบ้านบักดอง
จะมีแฟนอยู่พุ่น
แม่นจ้ะขายของ
ค่ะ
ร้านพวกนี้สิอยู่ห
ขาย วัดบักดองเลยจ้ะ
น้าวัดบักดองเลย
บ่
ร้านขายกับข้าว
ผ่านไป ผ่านไปไก่ย่างร้านไก่ย่างส้มตำ
บ้านบักดองนี่มันเลยขุนหารไปแล้วบ่
เลย
ออกเส้นสำโรงเกียรติค่ะ
เส้นสำโรงเกียรติ
อ๋
ออกเข้าเส้น
น้ำตกสำโรงเกียรติ
อ
จ้ะ
น้ำตกสำโรงเกียรติ
ทางไปน้ำตก
มันสอบไปทางทับทิมสยามผม
แม่นเส้นเดียวกัน
ทับทิมสยาม07
แม่นจ้ะ
อ
หมู่บ้านน่ะเนาะ
ไป
ื
ผาหม้อล่ะผาหม้อแดง
ม ค่ะ
มันจะขึ้นไปทะลุกันทะลักน้องคนล่ะ
อืม
ค่ะ
มื้อนั้นไปผาหม้อก็นอนหลับไปแต่เช้า ไปฮอดพุ่นแจ้ง
พวกเจ้าไปทางกันทะลักกันบ่เออคนละเส้น
ไปฮอดพุ่นแจ้งพอดี
นี่แล้วบรรยากาศเห็นไหมเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บ่เคยไปใดครั้งแรกเลยเด้น่ะ
บ่โอ้
แล้วบ่ยังบ่ฮู้จักว่า
ย ว่าอย่าสิเว้าเด้อไปอยู่หัน10 กว่าปีบ่ทันไปผาหม้ออยู่เด้
ไปผาหม้ออีแดงอันย่างไปย่างมาแล้วเขาพระวิหาร
เจ้าถิ่นแท้ๆยังบ่ทันเคยไปเลย
บ่เคยกินจักเทื่อติ
เขาพระวิหารอยู่หม้องใดเขาว่า เขาก็อันเดียวกันนี่ตัวเขาว่ามันอันเดียวกันแม่นบ่
บ่
อ้าว
อืม
คนละอัน
เขาพระวิหารไปทางใดบัด
เขาบ่ได้หารซุมือ
เขาหามันสิลงไปทางเขมรแม่นบ่
เขาบ่
จัก
เออ
ให้ขึ้นทางไทยเขาให้ขึ้นทางเขมร
แล้วบ่ทันเคยไป
บ่
เพราะว่าถ้าเฮา
เอาที่ผาหม้ออีแดงนี่ก็ต่างหากใช่ไหม
ผาหมอแดงมันของไทยนะ
ของไทย
อืม
ส่วนเขาวิหารมันเป็นเทวสถานมันเป็นของ
เจวัน
ของเพิ่นแม่นบ่
เขมรเขาว่าเป็นของเขมร
ของ
เจวัน
มันต้องขึ้นทางเพิ่นแม่นบ่
ไม่ได้ไป
คล้ายๆครับ
เจวัน
มันยื่นมาทางเฮาสินะ
ปะนางได้ไปค่ะเขาพระวิหาร
เออที่แรกเขาให้ขึ้นทางเฮา
แต่ว่า มันยื่นมา คล้ายๆกับผามันยื่นยาวออกไป
อืมอืม
ค่ะ
เหมือนบ่ปีนั้นนี่ลำกันอยู่พักหนึ่งเห็นว่า <laughs> บอกกันบ่ฮู้เรื่อง
ได้ขึ้นไปแล้วค่ะ ได้ขึ้นไปตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้แบ่งนั่นนะ
ป้านางขึ้นแล้วแต่ป้าวันบ่เคยขึ้น
เข้าไปวิหารป้านางได้ขึ้นแล้ว
เสมอมันพังหมดแล้วบ่
ภูเขามันคือสิบ่พังดอก
มันเป็นอันอิฐสมัยเก่าที่เขาเทิ
ใช่ละอันทำบุญ
อ๋อ
นๆกันก้อนใหญ่ๆจังซี่นะ
อันทำบุญอันเนี่ยค่ะ
ไม่
ใหม่เอามาแล้วค่ะ
ไม่อยู่ข้างหน้าค่ะเขียนชื่อนำเด้อค่ะ
เขียนชื่อแล้วก็จำนวน
จำนวนจักบาทก็เขียนลงไปหั่นล่ะ
ชื่อนามสกุล
บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ไปเขียนจำนวนเงินนำบ่
ได้ร่ำๆ
ครับ
เขียนจำนวนด้วยค่ะ
รวยๆเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ให้วัดเพิ่น
กองบุญโอ้ยเด็กตู้ข่อยมีบุญอยู่เด้อได้มานี่อยู่
ก่อนวัดน้ำคุยเนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
พฤศจิกา
เดี๋ยวผมมาใส่น้ำเขาแม่
มาแม่มาเฮ็ดบุญ
มาแล้ว
มาอาศัยบุญน้ำกุมเพิ่นได้เฮ็ดบุญใหญ่
ผู้ใหญ่ สมัยหน้าเป็นกำนัน
ค่ะ
หรือสิเป็นอบต.
<laughs> ผู้ใหญ่บ่เราเป็นผู้ใหญ่
หมดไก่สิหมดเวลาแล้วบ่โดน
ไว้ไปเป็นอบต.ติบัดนี้
60 แล้ว 60แล้ว
ไก่สิหมดเวลาแล้วบ่โดน
เป็นนายกอบต.
ตั้งผลเขางามบ่ล่ะ
โอ้ยเขาปีนี้
เขาจังไดคือจังมันสิกระเด้งไหม
ถือโลกปันฟ้า
บ่
แบบ
เขามันบ่มีน้ำแม่นบ่
ของผมมีน้ำอยู่แต่ว่าคล้ายๆกับ เขาให้ปุ๋ยก็บ่ขึ้นนะ
อืม
มันเป็นหยังบุนี่
มันหัด มันหัดแล้วมันทีบ่
ก็เขากะทีแน่อยู่ก็เพียง
อ๋อถ้าที่ เร่งปุ๋ยหญ้าแห้งว่านหางไว้ดี
อืม
ว่านหางปุ๊บนะเอาใส่ปุ๋ยปุ๊บมันสิแตกออกเองมัน
โอ้ย นี่เป็นอะไร
บ่
คาหญ้าปุ๊บมันสิแตก
บ่อัน มันสิเป็นลังหม่องนะ
เอาตัวลงซื้อแล้วบ่
ยัง
ลังหม่องก็ขึ้นลังหม่องก็
นี่เขาว่านห่างเนี่ยนี่
บ่
เพราะแต่เขาขาหญ้าปุ๊บมันงางออก
บ่
งางออกปุ๊บใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บมันสิหลายเลย
มันสิ
อืม
มันเป็น 10 20 ก็มี
งามมันสิแตกกอเลยค่ะ ว่านห่างไว้
อย่าไปวานทีวานเขาวานทีปุ๊บมันจะแน่นใส่ปุ๋ยเท่าใดก็อยู่จังซั่น
พากันใส่เกิบเข้าไปเลยเด็ด
บ่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะบ่เป็นหยัง
บัดนี้อัน มองใดอันเขาอัน
ได้ครับ
ปุ๋ยที่ผมเอาขี้งัวมาใส่
120เอาแม่นบ่
มันก็ขึ้นงามอยู่
ได้ลุ้นรางวัลครับ
ทีมันก็ขึ้นงามอยู่แต่ว่าอันมองมันกระเด้ง
จ้ะ บ่มาเบิ่งก็ลุ้นได้แม่นบ่คันมาบ่ได้ก็ลุ้น
แมนครับ
นี่อัน
ได้แม่นบ่
ก็รอ
ต้นซ้ำนี่
ขี้ดินมันเหลือง
ติดตาม
นี่เออ
มันบ่
เบิ่งจับสลาก
ประกาศรางวัลแมนครับตัวเลข
เนี่ย ต้นซ้ำนี่หนึ่ง
มันเหลืองอยู่
ทางบัตรลุ้นรางวัลได้
ก็เหลืองๆผมเข้าใจว่ามันเป็นเพลี้ยหรือเป็นโรคหยังบ่
ค่ะ
บ้าเป็นเพียมันสิต้นขาวตัว เป็นเพียเงามันสิขาวตัว เฮาสอนเงามันสิมาเบิ่ง
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
มันเป็นเพียมันเงาขาว
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าฮอดปานนี้แล้วมันก็บ่ตายเด้มันก็อยู่ซั่นล่ะ
ทำบุญร่วมกัน
แต่มันบ่มี
ข่อยบ่มีโอกาส
บ่ไป
เออมัน
ได้มาทาง
บ่มา
บ่เย็น
นี้ง่ายเด้เพราะเป็นแม่ค้า
<laughs> ผมว่ามันบ่
ค่ะ
หยุดก็มาบ่ถึง
ได้ปุ๋ยบ่เอาปุ๋ยไปใส่ก็คือเก่า
ค่ะ
มันบ่ไปบ่มา
อันนี้
มันเป็นกระแดงไปแล้ว
ไปธุระหรือตั้งใจมานี่
ตั้งใจมาก
ที่จริงน่ะตั้งที่จริงอะว่าสิมาตัดข้าวดีดก็เลยว่าโอ้ยมันมีโอกาสไปทางนั้นแล้วมา
ตอนแรกจะบ่ได้ตัดมันเลยบอก
เลยชวนพวกป้าพวกลุงเพิ่นมาน
บ่ได้ตัดหยังเลย
ค่ะ
พอเห็นมันบ่ไปบ่มาเจ้าคือบ่ลองตัดเบิ่งแต่มันน้อยๆ
ำก็เลยว่ามื้อหนึ่งซะ ไปหาไปบ้านน้อง อัน
ที่แรกก็ว่าแต่มัน
บ่ตั้งใจว่ามาหา
บ่ได้
ว่าแต่มันสิ
แบบจั่งใดอะ
ปุ๋ย
ขึ้น
คิดว่ามาหาน้องบ่ถึงดอกเพราะว่าเพิ่น
เออ
ถ้าแม่นเฮาฮู้
บ่ว่างนะ
ค่ะ
จังหวะนั้นเฮาตัดปุ๊บ
ก็เลยว่า มาบ้านเพิ่นยามซี้ก็ได้
มันก็สิเปลี่ยนแปลงอยู่ได้
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตัดบ่ได้แล้วมันเข้ากรมแล้วเข้าม่านแล้ว
มันเข้ามานั่นแล้ว ปีที่แล้วผมก็ ไปตัดตอนมันม่านล่ะ มันเลย
บ่ได้เสียหาย
สาธุ
ลงแล้วของข่อยของเจ้าลงแล้วบ่
ถ้า 40กว่าวันน่ะเฮาตัดได้อยู่
นี่เด้ประตูเราลง
ตัดเข่าบ่
ไงเนาะขึ้นห่วงจะหลอดจะแหลนห่วงน้อยๆนึง
สมัยเป็นหนุ่มขี่
มัน
แม่ตัด
แต่จักรยานนะเส้นนี่
ลำต้นมันเพ่แล้วเด้
ปั่นแต่จักรยานไปหาหมอเสียวหาหลวด
สมัยเป็นหนุ่ม
สมัยเป็นหนุ่ม
สมัยเป็น
<laughs> สมัยเป็นหนุ่ม
สมัย20 กว่าปี ตอนอายุ20กว่าปีขี่แต่จักรยานนี่
อืม
ตั้งแต่บ่ทันมี
เส้นนี้เออเส้นนี้เส้นนี้ละ
ตั้งแต่บ่ทันมีเมียแม่นบ่
บ่ทนเอาบัตรแข็งสองใบ
เออ ทีนี้มันเส้นตะกี้มัน
นี
ถ้าบ่ได้มาเบิ่งก็สิ
ทา
่
ลุ้นรางวัล
งลูกรัง
มีบัตรแข็งก็ได้ลุ้นรางวัล
เป็นทางเกียร์แล้วก็
เออ
เออ
ด้วยนะคะ
เป็นลูกรัง
บ่ได้มาเบิ่งก็สิลุ้นรางวัล
นั่นละ เป็นทางเกียนแบบเป็นหลุมเป็นบ่อนะ
กระโดดไปกระโดดมา
ติดตามทาง
เออขี่จักรยานเที่ยว
แม่นบ่
ช่อง YouTube นะคะ
แถวนี้ ไปหาหมูอยู่บ้านละยอก
อ๋อ
หมอหลวดหมอคนบ้านละยอก เห็นบ่
ขายเช็ดโต๊ะบ่
พอคนตาบอดนะเจ้าพ่อใหญ่ตาบอด
มีรางวัลใหญ่ๆ
พ่อใหญ่หลัวแม่นบ่
มีรางวัลให้
พ่อคนนั้น
FC ได้ลุ้นกันนะคะ
เฮือนหลังแรกเป็นกอไผ่ตะกี้น่ะเขาไป
บัตรแข็ง
บ้านละยอก
เดี๋ยวนี้บ่มีกอไผ่แล้ว
แล้วก็ถ้ามาร่วมงานก็มี
เออ
ไปหายแล้วดิ
น้องเสียวน้องหยังก็บ่ได้ไปยามมันจักเถื่อ
การจับ
<laughs> ทางก็ทางยาก
รางวัลจับสลาก
บ้านละยอโอ้ยเดี๋ยวนี้บ่มีกอไผ่ก็หยัง
ตักปลาบ่
แต่
อืม
หรือว่าจับรางวัลจังซี่นะคะ
ว่าเฮือนหลายแฮง
นั่นละ
เนี่ยจับสลากเนี่ย
แล้วก็เสี่ยวผมก็ได้เมียอยู่หันผู้หนึงคน
มีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยปีนี้
บ้านผมนี่ละ พอ
พอมีเวลาเตรียมตัวนะคะ
จุ๋ม หมอใต้ล่ะพูน
บ้านละยอเป็นบ้านที่คน
บัตรนี่มาได้บ่นี่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอา
เนี่ย
เอาหางบัตรมาดิ
หางบัตรมันลุ้นรางวัลแม่นบ่คะ
บัตรแข็งค่ะ
กะบัตรตัวนี้นี่จะเป็นรุ่นรางวัลไอของบัตรแข็งต่างหากคือเก่าแต่ว่า
อืม บ่
อืม
เขาชมหมอลำได้
เขาชมได้ก็เอาบัตรนี่แต่เฮาแต่ของเฮาก็ถือบัตรนี่ไว้คือเก่าบ่
แม่นครับก็คือว่า มาหน้างานเขาสิจอบัตร
โอ้
ก็คือว่าบ่สามารถเข้าบัตรรอบสองเอ้ยเข้างานรอบสองได้แต่ว่าลุ้นรางวัลได้
อืมอืม
อืม
อยากมาอยู่แต่คือสิบ่มีเวลาท่าเพราะว่าเฮ็ดงานขายของให้เพิ่นมัน แล้วอีกอย่างมันต้องมีคน เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็รถไผรถมันซุมื้อ เจ้าขี่รถไผรถมันมา
นี่บัตรนะคะบัตรแข็ง
อยากเมื่อยามใดก็
แม
ได้ลุ้นรางวัลด้วย
่น
ง่ายเพิ่นว่าถ้าเอามาหลายคนเดี๋ยวอยากเมื่อก็บ่ได้เมื่อ
แม่น
กัน
แม่น
ไม่ได้มาด้วยตัวเองก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล หางบัตรนะคะ
บ่คันแม่นอยู่คือจังอยู่อั่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านบักดองมันอยู่ทางพี่ก็แล่นมาเขาสิได้มาจังซี่
เอาบังมันจอยลง
บ่ทนถือหวยอยู่บ่งวดนี้
พุงมันบ่มีแล้ว
โอ้ยหวย
เจ้าถือลอตเตอรี่บอกให้เห็นเฟซเจ้าอยู่
ถือลอตเตอรี่อยู่
บ่
ลอตเตอรี่เพิ่นใบ
ไม่ใช่เพิ่นดวงดีเนาะ
โอ้
หาเก่าอันสุงวดก็ยังออกอยู่
มื้อ แลงจุดในเด้อสิเบิ่งนำ
โอ้
หาเก่าก็หาอันสุงวด
มันเขียนตัวบ่ถือให้ข่อย
เดี๋ยว
จุดมันบ่เข้าเลย
ผมสิย้ายเพิ่นมาไว้ข้างบ่อนี่
บ่
เพิ่นแหนถือลอตเตอรี่อัน
ให้เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่พี่
บ่อันที่เจ้าจุดธูปแม่นบ่
ใบเดียวนั่นถือทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับแล้วก็สิจุดประมาณ4 โมงแลง
ใส่อยู่ใส่ให้เบิ่งแหน่
มื้อนี้บ่
ใส่อยู่ใส่ต้นให้เบิ่งแหน่
ซื้อตัวไหนก็ได้สิ
เดี๋ยวผม
พาไปเบิ่งแหน่
เดี๋ยวผมสิย้ายมา
ย้ายมาเลยกะซั้น
มันทะเบียนรถ
ยกมาเลยให้เพิ่นได้เห็น
ว่า
ทะเบียนรถป้ายแดง
สิถ่ายคลิป ว่าสิถ่ายคลิปก็เลยบ่ทันย้ายนะ
เก่านะ คือเอาป้ายแดงอันเก่ามาเสียบแล้วก็
โอ้ อันเบิ่งก่อนก็ได้
เออเบิ่งนอนยกยก
มันก็
ค่ะ FC ก็ ฝน ว่าครึมๆก็ตามนะถ้าเพิ่นมีโอกาสผ่านมาทางนี้เพิ่นก็สิแวะมา ร่วมเฮ็ดบุญ อยู่บ้าน น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ขอบคุณ FC แต่ละท่าน ทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะคะ หางบัตรมีประโยชน์ค่ะหางบัตร มีลุ้นรางวัลค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมาร่วมงานก็ได้ลุ้นสองต่อก็คือ มาจับสลาก เพื่อได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน มีรางวัลเยอะแยะเหมือนที่ FC ได้เห็นนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งคลิปย้อนหลังให้นำแหน่เด้อค่ะ FC ยังไม่ได้ไปถ่ายเด็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายให้เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งค่ะให้แล้วเวียกก่อน ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ